สร้างต้นทุนความสำเร็จจากสิ่งที่ชอบค่ะ มีหลายๆคนนะคะมักบ่นกับตัวเองว่าเราอะสำเร็จยากเพราะว่าต้นทุนชีวิตเราต่ำเราอะสำเร็จไม่ได้เราอะรวยไม่ได้หรอกเพราะว่าเราอะไม่มีต้นทุนในการที่จะไปลงทุนทำอะไรบางอย่าง วันนี้พี่หญิงอยากจะบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราอะใช้เวลาไปกับอะไรมากที่สุดในชีวิตเพราะบางคนเนี่ยมักจะบ่นว่าไม่มีเวลา ไม่มีเงินไม่มีอันนั้นไม่มีอันนี้ เวลานะคะเรามีเท่ากันทุกคนคือยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อวัน ลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่าเราอะเอาเวลาไปทำอะไรหมดและส่วนใหญ่นะคะเราอะใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรมากที่สุด คุณว่าในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยจะมีเวลาในการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้กี่วัน ตรรกะง่ายๆเลยนะคะหรือคิดกันเล่นๆว่าถ้าคนเราเนี่ยมีเฉลี่ยอายุอยู่ที่หกสิบปี ในขณะที่หนึ่งปีเนี่ยมีสามร้อยหกสิบห้าวัน คนเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้แค่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย วันเท่านั้นหรือคิดเป็นตัวเลขกลมๆก็แค่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ สัปดาห์ ถ้านับเป็นชั่วโมงการทำงานเฉลี่ยสี่สิบปีนะคะเราทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละแปดชั่วโมง เท่ากับเราอ่ะหมดไปกับการทำงานที่เรามักจะงงๆว่าเราชอบมันจริงหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวพักผ่อนปีนี้เนี่ยเราจะทำเดี๋ยวปีนี้เนี่ยได้ฤกษ์ใหม่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองสักทีเดี๋ยวเราจะอาศัยว่าช่วงต้นปีที่มีวันหยุดหลายๆวันทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราชอบเพื่อต้องการที่จะต่อยอดเรื่องของรายได้แต่เชื่อไหมคะว่าคนประสบความสำเร็จในโลกใบนี้ เขาไม่เคยพูดคำว่าเดี๋ยวก่อน เพราะเขาใช้คำว่าเดี๋ยวนี้กับทุกอย่างที่เขาทำ เราอยากจะทำถึงขนาดใช้คำว่าอยากทำงานจนรอพระอาทิตย์ขึ้นแทบไม่ไหวเราเคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมหรือบางคนนะคะพากันบ่นว่า อยากมีเวลามากกว่าวันละยี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นเนี่ยลองเปลี่ยนตัวเองดูนะคะว่างานอดิเรกที่เราเคยทำแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เป็นงานที่เรารัก จนเราอยากจะใช้เวลายาวนานมากๆเหมือนจะใช้เวลาทั้งชีวิตของเรา ผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมายอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะจนเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ดีขึ้นมากกว่าที่เราเป็นอยู่พี่หญิงอยากจะยกตัวอย่างแบบนี้นะคะว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราทำให้มันมากๆเรายกตัวอย่างง่ายๆเลยว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกาย เราก็ออกมาทำคลิปสอนการออกกำลังกาย เราชอบทำอาหาร เราก็ออกมาทำคลิปสอน เราชอบอะไรเริ่มต้นจากสิ่งที่ชอบก่อนค่ะ แล้วค่อยต่อยอดด้วยการทำมันอย่างสม่ำเสมอ ทำจนตัวเราเก่ง ทำจนเราชำนาญ จนถึงขั้นมีคนอยากให้เราค่ะไปสอน แล้วมันจะเกิดเป็นรายได้ขึ้นมา แต่บางคนนะคะอยากมีรายได้ อยากสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง แต่พอให้ทำเข้าจริงๆ ทำบ้างไม่ทำบ้าง แบบนี้บอกได้เลยนะคะว่ามันยากมากๆ พอเราฟังคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ลองถามตัวเองดูนะคะว่าเราชอบอะไร แล้วทุ่มเทกับมันให้เต็มที่ค่ะ พี่หญิงเชื่อว่าคุณจะสำเร็จเร็วและมีความสุขจากสิ่งที่คุณชอบมากขึ้น แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ